สวัสดีครับพ่อพงษ์พอเพียงนะครับ คลิปนี้พ่อพงษ์พอเพียงจะพามาดูฮกหลงนะครับที่บ้านของพ่อพงษ์นะครับ ซึ่งพ่อพงษ์เองได้ทำคลิปลงไปแล้วก็มี FC ทุกท่านนะครับ ถามราคามาว่า ขายเท่าไหร่อะไรยังไงนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้พ่อพงษ์ก็จะ มาบอกนะครับราคานะครับให้กับFC ทุกท่านได้รับชมกันนะครับ ดูนะครับนี่ฮกหลงนะครับ พ่อพงษ์จะแบ่งเป็น 3 ราคานะครับ 3 กลุ่มนะครับ ดังนี้นะครับ เรามาดูกลุ่มนี้ก่อนนะครับ อันนี้ก็คือชุดเล็กนะครับ ชุดเล็กนี่นะครับ พ่อพงษ์ขายอยู่ที่ 250 บาทนะครับ อันนี้นะครับนี่ครับ 250 บาทนะครับ ท่านผู้ชมใบกำลังเริ่มกัดสีนะครับ แล้วก็เป็นชุด เล็กต้นเล็กนะครับ ส่วนอันนี้นะครับชุดกลางนะครับ ดูชุดกลางก็ต้นใหญ่ขึ้นใบก็มีสีชมพู ออกมาเยอะแล้วนะครับนี่ครับ รุ่นนี้500 บาทนะครับนี่ครับ500 บาทนะครับ นี่มาดูชุดนี้นะครับนี่ใบสวยๆนะครับ ออกมาเต็มที่ อันนี้นะครับ ก็คือเป็นชุดใหญ่นะครับ ราคา 1,000 บาทนะครับนี่ครับ เง่านี้กอนี้นะครับ อันนี้ 1,000 บาทนะครับ อันนี้ก็คือจากที่ FC นะครับสั่งมานะครับ คือพ่อพงษ์จะส่งแบบ เป็นแบบนี้แหละนะครับ ต้องเอาออกจากกระถางนะครับ เอาออกจากกระถาง เพราะว่าพ่อพงษ์ส่งแบบกระถางไม่เป็น นะครับ ก็เลยจะ รับแต่ที่ใครต้องการนะครับ ที่เอาออกแบบกระถางแบบนี้นะครับ ก็จะมีดินติดไปบ้างนะครับ แต่ว่าใบนี่พ่อพงษ์ก็ ไม่รับประกันนะครับว่าพอถึงลูกค้าแล้วใบจะยังคงสวยสด งดงามเหมือนที่อยู่ที่บ้านพ่อพงษ์หรือเปล่านะครับ อาจจะเกิดการเสียหายอะไรอย่างนี้นะครับ พ่อพงษ์ก็ต้อง ขอโทษขออภัยด้วยนะครับ เพราะว่าพ่อพงษ์ส่งเป็นกระถางไม่เป็นนะครับ ก็เลยเลือกที่จะส่งแบบนี้นะครับ นี่ครับเห็นไหมครับ ทุกอย่างนะครับนี่นะครับ แต่ละชุดเนี่ยก็ค่าส่งก็ 50 บาทนะครับ จาก 250เนี่ยก็เป็น 300นะครับ พร้อมส่ง อันนี้ก็เป็น 550 บาทพร้อมส่งนะครับ อันนี้ก็เป็น 1,050 บาทนะครับ พร้อมส่งนะครับ นี่ครับก็คือฮกหลงนะครับ ที่บ้านของพ่อพงษ์พอเพียงนะครับ เดี๋ยวจะพาไปชมที่พ่อพงษ์ได้ปลูกไว้นะครับนะเห็นไหมครับนี่ นะครับ นี่ครับ นี่เอาปลูกไว้นี่ใส่กระถางนะครับ เห็นไหมครับ นี่ครับ นี่ครับ คือฮกหลงที่ปลูกใส่กระถางไว้ นี่ครับ เห็นไหมครับ นี่ครับ ใส่วงท่อซีเมนต์ไว้นะครับ เห็นไหมครับ อีกตรงจุดหนึ่งก็อยู่นู่นนะครับ เดี๋ยวจะพาไปชมนะครับ นี่ครับ นี่ครับ สวย